หัวใหญ่ครับพี่น้องหัวขาวๆเด้อพี่น้องเด้อ หอยนาล้วนๆครับพี่น้องหอยเชอรี่นั่นก็บ่แก้มเพิ่นว่า <laughs> มาแซ่บๆกันครับ สวัสดีครับมิตรหมอแฟนแฟนผู้ติดตาม FC สู่หม่องสู่บ่อนครับเอามื้อนี้ครับพาพี่พาน้องครับยายเอ๋ยยายอ้ายสู่ขู่สู่คนครับมื้อนี้พามากินตำหอยนาเด้อพี่น้องเด้อฝีมือแม่วสินครับพี่น้องหอยนา หัวใหญ่ครับพี่น้องหัวขาวๆเด้อพี่น้องเด้อ หอยนาล้วนๆครับพี่น้องหอยเชอรี่นั่นก็บ่แก้มมันว่า <laughs> มาแซ่บๆกันครับ บรรยากาศสีครึมๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฮะจำจักเล็กจักน้อยครับตอนสี คึมๆคึมๆครับพี่น้อง โอ้ยเบิ่งหอยนาครับพี่น้อง ปดออกมา นี่ตำหอยนาเด้อพี่น้องเด้อใส่บักทั่วครับ นี่ เข้าพร้อมพี่น้อง จำน้ำเพิ่นน้ำจั่ว นี่ละพี่น้องเอ้ยโอ้ กินที่ด้านข้างนี่ละ มาแล้วครับเยอะง่ายสู่หม่องสู่บ้านครับมื้อนี้มากินตำหอยนาน้ำกันครับมื้อนี้ หอยใหญ่ครับจำน้ำแล้วเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย โอ้ จำทำไม ตำหอยนาครับ สวัสดี หลุมน้ำใส่หัวหน่อยครับ จี้บอก ออกมาแล้วพี่น้องออกมาแล้ว จด จุ่มน้ำพร้อม มาพี่น้องมาเลยเอากินแล้ว แซ่บครับ ตำหอยนา หอยไง คือมือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย โอ้หัวนี่ไหม หลุมปูดเรียบร้อยเนี่ยหลุมน้ำ เนี่ยสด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  กรอบครับ บ่หยาบเด้อ ครับพี่น้อง หอยนาหน่วยใหญ่ครับพวกขาว ยำพลอยดีเด้อพี่น้องเอ้ย อด โดนนะพี่น้องบ่ได้กินหอยนา หลุมปูด เนาะ ตลกหัวครับพี่น้อง เต็มดีครับ หน่อยในครับ มานี่มา จัดการเลยพี่น้อง โอ้ ไอ้หอดใส่ได้หอดปุ้งมากพี่น้องบัดนี้หัวนี่ หลุมน้ำลงมาครับ ยำตึกไข่ โอ้แต่ละหัวพี่น้องเลย แซ่บแม่นหอยนี่แหละครับ กินหอยแล้วแรงดีมันว่า ปะโถฝีมือแม่พี่น้องเอ้ย บ่ต้องห่วงเลย <coughs> อ๋อ นี่เราสิพาพี่พาน้องครับ สี่สาวตำนานครับพี่น้องหาเก็บเห็ดเด้อบัดนี้ มาขึ้นมาพี่ ว่า จุดโอ้ยงัดออกแต่ละหัวพี่น้องเอ้ยขาวจุนพูนอยู่ <laughs> หยำกรุบๆไปพี่น้องเอ้ย ปล่อย ใส่หอยครับพี่น้อง มา โอ้ บ่เผ็ดบ่แล้วคือว่าแล้วพี่น้อง นี่บักถั่วนำพี่น้องตำถั่วแม่งสิตำถั่วใส่นำ มาเยอะ โอ้ยบักพริกเขาไปอันหัวปลูพี่ลีพี่น้อง มาเด้อครับ คุณน้าคุณพี่คุณอา อยากกินตำหอย หอยนาบ่าวปุ้ยมาครับ หัวนิดหน่อยแน่นในพี่น้อง โอ้ จด ว่ามันอันคักก็เลยพี่น้องเลย ตำหอยนาครับ นี่นะ พี่ก็ไปอันหูผู้ดูพี่ดีอยู่พี่น้อง น้ำกับเขาไปน้ำมันเอ้ย ส่งเคียง นี่เลย ลางหัวก็น้อยๆพี่น้อง <coughs> น้อยๆ แต่ว่าหัวนี่ แขนจอกกอเลย มาเด้อ นึ่งดีๆหอมๆครับพี่น้อง มาตำมันโอ้ย คิดพอจะกินนะพี่น้องเนาะ งุ่มหมอน้ำแกงเที่ย ก้อนขึ้นน้ำหน้า ตำแก้วตอนปลาแดกใส่ งุ่มขึ้นมาทิ่มใส่หม้อพร้อม โอ้ยกินกับว่าคักกันเนาะ มันหายากแล้วครับ หอยนา <coughs> รถไถรถปั่นมันแตกครับ ดับแนวไปนำเรื่อย หากี่ว่าถ้าฝนตก ถือคู่ยางหาเก็บบ่รถ งานนอกงานหน้าพี่น้อย ที่กับโรคภัยไข้เจ็บบ่หลายพี่น้องเอ้ยจะมันโรคอิหยังนะ เอา หัวใหญ่ๆหัวขาวๆหัวอวบๆ พี่น้องเอ้ยบ่าวปุ้ยขอขันรายการจากข้าวเด้อพี่น้องมีของดีของตอนมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับผมนี่ครับพี่น้องปลาร้าบองแบบสุกของพ่อน้อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเด้อปลาแดกนัวๆครับพี่น้องใส่สมุนไพรหอมๆบ่มีกลิ่นคาวไร้สารกันบูด 100% เด้อครับเฮ็ดสดใหม่มื้อต่อมื้อพี่น้องซิมแล้วสิติดใจเพียงไหใหญ่ๆไหละ70 บาทพี่น้องสั่งจองซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อสนใจสินค้าแอดไลน์แอดพ่อน้อย123มีแอดนำหน้านำเด้อพี่น้อง อย่าลืมอุดหนุนซอยพ่อน้อยซอยเดิมแม่เด้อครับ พอดีครับ หัวเด้งหัวนั่นมั้งเนี่ย อันผู้รู้ไปหลีอยู่ นะอยากกระเทียมกับไปอัดได้พี่น้องอู้ยนี่ได้หอดไข่ นะตุเลตุเลน้ำอีกพี่น้อง มันนี่เสร็จสูบ่มีพี่น้อง เสร็จจูหมด เรื่องหัวเต็มดีครับ มันเนี่ยพี่อัดกับไปหัว อัดฝาพอรอไปแล้วยัง อัดแท่นฝาสนุกพี่น้องเอ้ย เด้อเสียไงสู่หมองสู่บอลแล้วครับสู่ขุดสู่คนนะพี่น้องอื่นบ่หวาดบ่ไหว จะเอาไฟยิ่งพี่น้องกินดี เรื่องครับ ลางคนเอาเงินไฟยิ่งเด้อข่อยก็มักเด้อสิว่าดิพี่น้อง <laughs> แซ่บพี่น้องแซ่บ ตำหอยนาครับ งดเขาไว้ครับมัน อิ่มแล้วเขาแบบ สายตรงเลย มา หัวเดียวหัวนั้นพี่น้อง กลับเอากลับเอา แซ่บพี่น้อง โอ้ จังพี่น้องขี่โพส่วนหมอกกอกเลยซ้ำมันกับหน้าผากเลยเห็นว่า ก้มลงไว้เลยตื่นหอดขี่โพเจ้าของ ก็ได้ก็ขอขอบบุญขอบคุณอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักกับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องยังเอ่ยยังอายสู่ขู่สู่คนครับมื้อนี้พามากินตำหอยนาเด้อพี่น้องเอ้ยตำหอยนาหน่วยไงขาวๆบวบครับพี่น้องโอ้ยแซ่บครับ ถึงพริกถึงเกียร์ครับพี่น้องอัดหัวผลือผลีอยู่แท่นฟ้าครับ กันนะครับคลิปนี้ครับไปฝากไว้สักนี้กันคลิปหน้าครับพบพ้อกันใหม่โชคดีมีความสุขเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้องเราร่ำไปรวยสุขุสุขคนครับผมบ่าวปุ้ยก้าวกวัสวัสดีครับ จิ้วจิ้วฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บไปดีครับ สุดยอดเลย